สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการแก้ปัญหาเครื่องพิมพ์นะครับเครื่องพิมพ์ Epson L สองหนึ่งศูนย์ นะครับเครื่องนี้นะครับหมึกไม่ออกนะครับ หรือว่ามันออกแต่ว่าออกไม่สม่ำเสมอนะครับออกแบบ ขาดขาดเกินๆนะครับก่อนอื่นนะครับลองปริ้นทดสอบหัวพิมพ์ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับทำไมมันถึงปริ้นไม่ออกหรือว่าปริ้นแล้วมันขาดขาดเกินๆนะครับ นะออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับเห็นไหมครับหมึกสีดำไม่ออกเลยเห็นไหมครับหมึกสีดำมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับไม่ออกเลยนะครับมันออกมานิดเดียวนะครับ ตลับสีนะครับออกปกติเลยแต่ว่าสีดำนะครับไม่ออกเลยนะครับ วันนี้นะครับร้านสาระดีๆก็จะ มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับทำอย่างไรให้ หมึกสีดำมันออกโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเปิดตรงฝา ตรงสแกนตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมี น็อตอยู่ตรงนี้นะครับใช้ไขควงนะครับคลายน็อตนะครับออกมานะครับ นะครับจากนั้นก็แกะฝาตัวนี้ออกนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับ นะครับ อย่าให้หักนะครับ ตัวล็อกมันนะครับ นะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาตลับออกมาเลยนะครับ ตลับก็จะไล่เรียงจาก ฝั่งขวาสุดนะครับก็จะเป็นน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับแล้วก็เหลืองแล้วก็ตลับดำอยู่นี่นะครับ ตลับดำอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นตลับดำนะครับมันมีปัญหานะครับ เราก็แกะตลับออกมานะครับตลับนะครับมันจะมีตัวกดนะครับตรงนี้ ให้เรากดกดเข้านะครับตรงนี้ด้านบนนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นมานะโอ้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำหมึกนะครับมันไม่มีในตัวตลับเลยนะครับ ตลับหมึกนะครับมันไม่มีน้ำหมึกเข้ามาอยู่หล่อเลี้ยงในตลับเลยเห็นไหมครับ นี่ไม่มีเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ มันไม่มีหมึกเข้าไปตัวหัวพิมพ์นะครับ นะถ้าเป็นแบบนี้ หมึกไม่ออกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับเราต้องดูดน้ำหมึกนะครับให้มันเข้ามาให้เต็มตลับนะครับเราจึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับวิธีการก็ให้เราไปหาสลิงนะครับมา ดูดนะครับ เอาสลิงนะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับตรงดูดที่เราเสียบกับหลอดฉีดยานะครับตรงนี้เสียบเข้าไปที่ตรงตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปจากนั้น ก็ดึงเพื่อที่จะดูดให้น้ำหมึกนะครับ มันเข้ามาที่ตัวตลับหมึกตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะดูดแล้วนะครับ ค่อยๆดูดึงนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าน้ำหมึกนะครับมาแล้วครับเห็นไหมครับ สีดำมาแล้ว ดูดมานะครับให้มันเต็มเลยนะครับเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ นะครับนี่ อ่าเต็มแล้วนะครับ เมื่อมันเต็มแล้วเราก็ ดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมาเลย จากเมื่อกี้นะครับไม่มีน้ำหมึกเลยนะครับตอนนี้ น้ำหมึกเต็มตลับแล้วนะครับ เมื่อน้ำหมึกมัน เต็มตลับแบบนี้แล้วนะครับเราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ นะครับใส่กลับเข้าไปที่เดิมแล้วก็กดนะครับ กดนะครับ ให้มันเข้าล็อกนะครับ ส่วนตลับอื่นนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองเช็คลองเช็คดูโอ้ เหมือนกันเลยนะครับโอ้หมดเหมือนกันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ากะว่าจะทำเฉพาะตลับดำนะครับแต่พอมาแกะดูตลับสีแล้วนะครับน้ำหมึกก็ไม่มีนะครับทุกตลับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะแก้ปัญหานี้ จะได้ไม่มีปัญหาอีกนะครับ ก็ให้เราดูด ดูดน้ำหมึกเข้ามาในตลับให้ครบทุกสีเลยนะครับ สลิงในการดูดนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็แนะนำนะครับให้ใช้สีละตัวเลยนะครับสลิงนะครับ หมึกมันอาจจะมีค้างแล้วไปปนกันได้นะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็ควรที่จะ ทำความสะอาดนะครับเช็ดให้มันให้มันหมดนะครับให้สีเก่ามันหมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูดอีกสีหนึ่งนะครับ ผมก็ จะทำการดูดสีเหลืองนะครับตัวนี้ สีเหลืองอมาแล้วเห็นไหมครับ สีเหลืองเริ่มมาแล้ว ดูด ให้มันเข้ามาให้เต็มเลยนะครับ อ่าโอเคเต็มแล้วก็ เอาออกนะครับนะครับสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน อ่ามาแล้วนะครับ อ่าโอเคครับสีน้ำเงิน อ่าสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับต่อไปสีแดงนะครับ สีแดง ปั๊บ ดูดเข้ามาครับ โอเคครับ สีแดงครับเรียบร้อยครับเต็มนะครับ โอเคครับเมื่อ ดูดมาครบทุกสีแล้ว นะครับ ก็ให้เราใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ใส่กลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น เริ่มจากเหลืองก่อนนะครับเหลือง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหลือง เหลืองแล้วก็ แดงนะครับ อ่าแล้วก็น้ำเงินนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกด จัดสายตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ สายตรงนี้นะครับจัดให้มันเป็นระเบียบบางทีสายมันงอนะครับหรือมันพับนะครับต้องดูดีๆนะครับสายตรงนี้นะครับ หลังจากจัดเรียบร้อยแล้วเราก็ ปิดฝาครอบตรงนี้นะครับ ปิดฝาครอบมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ โอเคครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับ ก็ ปิดฝาครอบเลยนะครับ อ่า อ่าจากนั้นเปิดเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับ ล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบเสร็จแล้วเราก็ลองปริ้นทดสอบดูนะครับถ้ามันยังไม่ดีขึ้นนะครับให้ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการล้างหัวพิมพ์นะครับทำยังไงครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับสีชมพูนะครับตรงนี้ กดค้างไว้เลยนะครับ จนกว่าไฟ power จะกระพริบนะครับเราก็ปล่อยนะครับ กระพริบแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ วิธีสังเกตก็คือถ้าไฟกระพริบนะครับไฟ power กระพริบนะครับแสดงว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฟนิ่งนะครับ ไฟมันนิ่งแล้วแสดงว่า เครื่องมันทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้นะครับไฟ power นิ่งแล้วนะครับแสดงว่าเราทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเรา จะลองทำการปริ้นทดสอบดูนะครับ วิธีการปริ้นทดสอบนะครับนะผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับทำยังไงครับก็คือนะครับ นะปิดเครื่องให้ไฟดับหมดนะครับแล้วก็กด ปุ่มสีชมพูนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับเปิดเครื่องนะครับ วิธีการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์นะครับ มาแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า หมึกสีดำออกมาแล้วแต่ว่ายังมีเส้นๆขาดๆอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับยังมีเส้นขาดๆอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างอีกสักรอบสองรอบนะครับจุดพวกนี้ก็น่าจะหายไปนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปทำเองแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่หมึกสีดำไม่ออกนะครับหรือว่าหมึกสีไม่ออกนะครับเราก็ถอดนะครับตลับออกมาแล้วก็ดูว่าน้ำหมึกมันยังมีอยู่ในตลับหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ดูดนะครับตามที่ผมได้แนะนำในคลิปนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ฟื้นคืนชีพนะครับเครื่องปริ้นของเรานะครับให้เป็นปกติได้นะครับเราก็จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ